สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทรปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า วิศวกรแหวกแนว ตอนที่ห้าค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เจ้าแห้วหัวเราะชอบใจ ดึงปืนพกกระบอกนั้นออกมายกขึ้น เล็งยิงชาวต่างประเทศผู้นั้นทันที แต่พอเสียงปืนดังแชะ เปลวไฟก็เกิดขึ้นตอนนกปืน พอเจ้าแห้วปล่อยนิ้วมือจากไกปืน ไฟที่เกิดขึ้นก็ดับ เจ้าแห้วควงปืนไม้ขีดเบนซินอย่างคล่องแคล่ว แล้วเหน็บไว้ใต้เข็มขัดตามเดิม ชาวต่างประเทศถอนหายใจโล่งอก เขากล่าวกับเจ้าแห้วว่า
คุณเป็นคนมีอารมณ์ขันดีมาก ปืนไม้ขีดของคุณเข้าทีครับ มองดูคล้ายกับปืนจริงๆไม่มีผิด
พูดจบ เขาก็หันมาก้มศีรษะ โค้งคำนับด็อกเตอร์ดิเรก ซึ่งดูเหมือนเขารู้จักนายแพทย์หนุ่มมาแต่ก่อนแล้ว
สวัสดีครับคุณหมอ
ด็อกเตอร์ดิเรกยิ้มเล็กน้อย
พูดภาษาไทยกับผมดีกว่าคุณ
ชาวต่างประเทศสะดุ้งโหยง
ก็ผมพูดภาษาไทยอยู่แล้วนี่ครับ
ด็อกเตอร์ดิเรกทำตาปริบๆ แล้วพยักหน้ากับเสี่ยหงวน
ช่วยเป็นล่ามให้กันหน่อยเถอะวะ
อาเสี่ยตวาดแวด ไม่ต้องแปลเว้ย เขาพูดภาษาไทย นายแพทย์หนุ่มหัวเราะเบาๆ เปลี่ยนสายตาไปที่ชาวต่างประเทศผู้นั้น แล้วถามห้วนๆ
คุณเป็นใครไม่ทราบ Who are you ผมเหรอครับ ผมชื่อมิสเตอร์โจมาตินครับ แต่คุณหมอจะเรียกผมว่าโจเฉยๆก็ได้ ผมเป็นเลขานุการส่วนตัวของสุภาพบุรุษชาวอเมริกันคนหนึ่ง ซึ่งท่านผู้นี้เป็นตัวแทนผู้มีอำนาจเต็มของบริษัทน้ำมันหลายชนิดด้วยกัน ก่อนอื่น ผมขอขอบคุณแทนมิสเตอร์แฟรงค์ร็อบสัน นายจ้างของผม เท่าที่คุณหมอและพรรคพวกได้สละเวลามาพบตามนัด
ด็อกเตอร์ดิเรกยิ้มเล็กน้อย
คุณพูดภาษาไทยได้แจ๋วไปเลยครับ อยู่เมืองไทยมานานแล้วเหรอ ในราวสองปีครับ ที่ผมพูดภาษาไทยได้คล่องแคล่วเช่นนี้ ก็เพราะผมได้ใช้เวลาถึงสิบปี ศึกษาวิชาภาษาไทย ทั้งการอ่าน การเขียน และการพูด อ่า เชิญครับ ขอเชิญทุกๆท่าน ขณะนี้นายของผมกำลังรอคอยต้อนรับคุณหมอกับพรรคพวกอยู่แล้ว
นายแพทย์หนุ่มได้ถือโอกาสแนะนำโจมาตินให้รู้จักกับคณะของเขาโดยทั่วหน้ากัน ซึ่งนายโจก็ได้สัมผัสมือด้วยทีละคน และโอภาปราศัยด้วยเป็นอย่างดี แต่แล้วนายโจก็แสดงท่าทีไม่พอใจ เมื่อนิกรยกเข่าขวาให้เขาจับแทนมือ โจมาตินพาสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้ว เดินไปที่ตึกใหญ่ของลิลี่บาร์ และขึ้นไปบนตึกหลังนั้น ภายในห้องโถงชั้นล่างเงียบเหงา มีฝรั่งตาน้ำข้าวไม่เกินสิบคน นั่งกินข้าวอยู่ตามโต๊ะอาหาร สามสี่โต๊ะ พนักงานรับใช้และ partner สาวสวย นั่งหงอยเหงาไปตามกัน เศรษฐกิจตกต่ำ ทำให้บรรดานักธุรกิจทั้งหลายกระเป๋าแห้ง ไม่ใครจะมีใครมาเที่ยวตามสถานที่หย่อนใจเช่นนี้ เพราะเป็นการหมดเปลืองเงิน และไม่มีเงินจะหมดเปลือง คณะพรรคสี่สหายถูกนำขึ้นบันไดไปชั้นบน อันเป็นสำนักงานของลิลี่บาร์ ชั้นบนของตัวตึกใหญ่โตกว้างขวางมาก และมีห้องหลายห้อง นายโจพาสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้ว เข้าไปในห้องรับแขกอันหรูหราห้องหนึ่ง ชาวอเมริกันในวัยกลางคน รูปร่างสูงชะลูด พอๆกับเปรตคนหนึ่ง นั่งอยู่บนเก้าอี้นวมตามลำพัง เตรียมตัวต้อนรับดอกเตอร์ดิเรกกับคณะอยู่แล้ว เขารีบลุกขึ้น ก้มศีรษะให้คณะพรรคสี่สหายของเรา เลขานุการของเขาได้แนะนำทุกคนให้รู้จักกับนายแฟรงค์ ร็อบสัน ผู้แทนบริษัทน้ำมัน ซึ่งดอกเตอร์ดิเรกก็แนะนำตัวเองให้รู้จัก บอกให้รู้ว่า เขาคือดอกเตอร์ดิเรกณรงค์ฤทธิ์ นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลกและของประเทศไทย นายแฟรงค์เชิญให้นั่ง สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกนั่งรวมกันบนโซฟาตัวใหญ่ เจ้าแห้วกับนายแฟรงค์และเลขานุการของเขา นั่งบนเก้าอี้นวมคนละตัว
คุณหมอที่รัก ก่อนอื่น ผมขอเรียนให้ทราบว่า ผมคือผู้แทนของบริษัทน้ำมันตราหอยโข่ง ตราม้าอมยิ้ม และตราอื่นๆอีกหลายตรา
นายแฟรงค์พูดภาษาไทยราวกับคนไทย นายแพทย์หนุ่มยิ้มเล็กน้อย
ยินดีมากที่ได้รู้จักกับคุณ
ดอกเตอร์ดิเรกกล่าวเป็นภาษาอังกฤษ นายแฟรงค์หัวเราะ
<laughs> พูดไทยกับผมเถอะครับคุณหมอ ผมถนัดพูดภาษาอังกฤษครับ ผมเป็นนักเรียนนอก ภาษาไทยเป็นภาษาที่เลว สู้ภาษาอังกฤษไม่ได้
อาเสี่ยมองดูนายแพทย์หนุ่มอย่างหมั่นไส้
สันดานแกชอบเป็นขี้ข้าฝรั่ง ภาษาอะไรในโลกนี้จะมาดีกว่าภาษาของชาติเราวะ เราเป็นคนไทยเราก็ต้องพูดภาษาของเรา
ดอกเตอร์ดิเรกยิ้มแห้งๆ
แต่กันมันเคยเสียแล้ววะ ตั้งแต่กลับจากเมืองนอกลิ้นมันแข็งพูดภาษาไทยไม่ใคร่ชัด
และเขาก็หันมายิ้มให้นายร็อบสัน
เอาละครับ ผมจะพยายามพูดภาษาไทยกับคุณ คุณเชิญผมมาพบ ก็เพราะคุณจะให้ความช่วยเหลืออะไรผมใช่ไหม ไม่ต้องหรอกครับ ผมยังไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ จะเป็นอาวุธหรือในด้านเศรษฐกิจก็ตาม
แฟรงค์ร็อบสันหัวเราะชอบใจ
<laughs> เปล่า ผมไม่ใช่รัฐบาลอเมริกา ผมเป็นตัวแทนของบริษัทน้ำมัน ที่เชิญคุณหมอมาพบ ก็เพราะเราทราบว่าคุณหมอ ได้ประดิษฐ์รถยนต์แบบใหม่ขึ้น คือใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้าบังคับให้รถแล่นไปได้โดยไม่ต้องอาศัยเครื่องยนต์และน้ำมันเชื้อเพลิง
ดอกเตอร์ดิเรกก้มศีรษะเล็กน้อย
ถูกแล้วคุณร็อบสัน การประดิษฐ์รถยนต์แบบนี้ ไม่ใช่เรื่องที่ยากลำบากอะไร ต่อไปในไม่ช้านี้ ผมจะสร้างรถยนต์ไฟฟ้าส่งไปจำหน่ายทั่วโลก และจะขายในราคาเพียงคันละพันดอลลาร์เป็นอย่างมาก
นายร็อบสันกวักมือเรียกคนของเขาให้นำเครื่องดื่มและบุหรี่เข้ามาในห้อง การสนทนายุติลงเพียงชั่วขณะ ชาวจีนไหหลำคนหนึ่งถือถาดใส่ขวดน้ำอัดลมและกระป๋องบุหรี่ไม้ขีดไฟ เดินเข้ามาวางลงบนโต๊ะแล้วกลับออกไป นายแฟรงค์เชิญให้คณะพรรคสี่สหายดื่มเครื่องดื่มและสูบบุหรี่ นิกรรีบลุกขึ้น จัดแจงบริการน้ำอัดลมแช่เย็นคนละขวด ส่วนกระป๋องบุหรี่การิกนั้น นิกรเก็บใส่กระเป๋ากางเกงอย่างหน้าตาเฉย
คุณหมอ
มิสเตอร์แฟรงค์ ร็อบสันพูดยิ้มยิ้ม
ทางบริษัทน้ำมันในอเมริกาหลายบริษัท ได้ให้ผมเป็นตัวแทนผู้มีอำนาจเต็มเจรจากับคุณหมอ เพื่อขอซื้อลิขสิทธิ์รถยนต์ไฟฟ้าของคุณหมอ โดยเราจะให้ราคาแสนดอลลาร์
ดอกเตอร์ดิเรกหัวเราะเหมือนกับได้ฟังเรื่องตลก
<laughs> แสนดอลลาร์ก็เพียงสองล้านบาทเท่านั้น แต่เป็นเงินที่มากมายพอดูนะครับคุณหมอ
นายแพทย์หนุ่มหันมามองดูหน้าคณะพักของเขา
ว่ายังไงเว้ยพวกเรา ควรขายให้เขาไหม
พลยิ้มให้ด็อกเตอร์ดิเรก
เขาตีราคาความคิดของแก ถูกเหมือนกล้วยน้ำว้า ปีหนึ่งปีหนึ่งบริษัทน้ำมันขายน้ำมันได้เป็นเงินไม่ต่ำกว่าพันล้าน ออได้
แล้วดิเรกก็พยักหน้ากับนายจอมทะเลน
ว่าไงก่อน กันขอความเห็นแก สองล้านบาทควรจะขายให้เขาไหม โนเค
นิกรร้องขึ้นดังๆนายร็อบสันมองดูนิกรอย่างไม่พอใจ
ถ้าโนเค ก็โปรดเอากระป๋องบุหรี่การิกคืนมาให้ผม อ้าวอ้าว
นิกรเอตโร
คุณกำลังดูถูกผม ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ของคุณเลย บุหรี่ที่ไหนกันครับ
นายแฟรงค์หัวเราะ
<laughs> ก็ที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงของคุณนั่นน่ะสิครับ
นิกรยักไหล่แล้วแบมือ
เสียใจ ผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น
นายแฟรงค์ยิ้มแค่น
ไม่เป็นไรครับ เมื่อคุณว่าคุณไม่ได้เอาไป ผมก็เชื่อเกียรติของคุณ แต่ผมขอสาปแช่งไว้ สูบเข้าไปหนึ่งมวนขอให้คอหอยพอก สองมวนเป็นมะเร็งที่ปอด สามมวนเป็นวัณโรค สี่มวน
นิกรรีบล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบกระป๋องบุหรี่การิกออกมาวางไว้บนโต๊ะเบื้องหน้าเขา แล้วหันมายิ้มกับนายแพทย์หนุ่ม
อย่าขายเป็นอันขาดหมอ สองล้านไม่มีความหมายอะไร ที่บ้านเราก็มีอยู่สองล้านแล้ว
เจ้าคุณปัจจนึกทำคอย่น แล้วจ้องมองดูนิกรราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ
ระวังให้ดีนะไอ้กร ถ้าแกโดนมือฉันแล้วก็เป็นต้องหยอดน้ำข้าวต้มฉันนะจะบอกให้
ดร.ดิเรกกล่าวถามกิมหงวนต่อไป
ราคาค่าลิขสิทธิ์ที่คุณรับสันเสนอมานี่แกเห็นเป็นยังไง
อาเสียทำหน้าเบ้
ควรจะเป็นสิบล้านดอลลาร์ไม่ใช่แสนดอลลาร์ บริษัทน้ำมันน่าจะรู้ดีว่า ถ้าแกสร้างรถยนต์ไฟฟ้าออกจำหน่ายทั่วโลก น้ำมันเบนซินก็จะต้องขายถูกยิ่งกว่าน้ำประปาที่จ้างยายซิมตัก
นายแพทย์หนุ่มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เขามองดูเจ้าแห้วซึ่งกำลังดูดน้ำอัดลมอยู่บนเก้าอี้นวม และวางท่าอย่างสง่าผ่าเผย
เจ้าแห้ว
ดอกเตอร์ดิเรกพูดเสียงหนักๆ
ฉันต้องการความเห็นจากแกบ้างในเรื่องนี้
เจ้าแห้วรีบนั่งทรงตัวตรงยืดหน้าอกในท่าเบ่ง รับประทาน ความเห็นของผมก็เหมือนกับพวกเจ้านายละขอรับ รับประทานอาเสียท่านพูดถูกแล้ว อย่างน้อยรับประทานต้องสิบล้านดอลลาร์ถึงจะขาย รับประทานเป็นทีของเราแล้วขอรับ ดรดิเรกหันมาทางแฟรงค์ร็อบสัน
ได้ยินไหมครับ พวกผมทุกคนมีความเห็นสอดคล้องต้องกันเช่นนี้ ยังมีพ่อตาผมอีกคนหนึ่ง
และดิเรกก็เปลี่ยนสายตามาที่เจ้าคุณปัจจนึก
คุณพ่อว่ายังไงครับ
ท่านเจ้าคุณตอบลูกเขยของท่านทันที
อย่างน้อยต้องห้าสิบล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทย พันล้านบาท ต่ำกว่านี้ไม่ควรขาย
นายร็อบสันมีสีหน้าเคร่งขรึมผิดปกติ
คุณหมอที่รัก อย่าลืมว่ารถยนต์ที่ใช้แรงขับเคลื่อนด้วยแรงไฟฟ้า วิศวกรอเมริกันเคยคิดสำเร็จมาแล้ว แต่สู้รถที่ใช้เครื่องยนต์น้ำมันเบนซินไม่ได้เพราะแล่นได้ช้ากว่า และต้องอัดแบตเตอรี่บ่อยๆ รับน้ำหนักบรรทุกก็ไม่ได้มาก ผมเสนอราคาค่าลิขสิทธิ์แสนดอลลาร์ก็เป็นการสมควรแล้วนี่ครับ
ดอกเตอร์ดิเรกว่า
สมควรสำหรับคุณแต่ไม่สมควรสำหรับผม ถ้าคุณจะซื้อลิขสิทธิ์ผมก็ขอเสนอขายยี่สิบล้านดอลลาร์ เซนเดียวลดไม่ได้ ถ้าตกลงก็ทำสัญญาซื้อขายกัน ถ้าไม่ตกลง ผมก็ลาก่อน ผมจะรีบกลับไปวางโครงการสร้างโรงงานสร้างรถยนต์ไฟฟ้า
นายโจนั่งเปรี้ยวปากอยู่นานแล้ว เขาพูดเสริมขึ้นเบาๆว่า
คุณหมอครับ โปรดอย่าคิดว่าผมดูหมิ่น การสร้างอู่สร้างรถยนต์น่ะ ต้องลงทุนหลายสิบล้านนะครับ คุณหมอจะเอาเงินมาจากไหน
อาเสี่ยกิมหงวนพูดโพล่งขึ้นทันที
เอาที่ผมสิคุณ คุณรู้หรือเปล่าว่า ผมเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศไทย ผมมีเงินอยู่ในธนาคารนับร้อยล้าน
นายโจทำตาปริบ
เป็นความจริงเหรอครับคุณกิมหงวน
ๆอาเสี่ยล้วงกระเป๋าเสื้อเชิ้ตหยิบธนบัตรใบละร้อยบาทปึกเบ้อเริ่มออกมาชูอวดโจมาตินและแฟรงค์ร็อบสัน เป็นการประกาศความมั่งมีของเขา แล้วอาเสี่ยก็ฉีกมันออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโปรยเกลื่อนพื้นห้อง ทำให้ชาวอเมริกันทั้งสองคนตกตะลึงพรึงเพริดไปตามกัน
My God
นายร็อบสันร้องลั่น มองดูเศษธนบัตรใบละร้อยบาทบนพื้นห้อง แล้วเงยหน้าขึ้นมองดูเสี่ยหงวนด้วยความประหลาดมหัศจรรย์ใจ
โอ้ คุณร่ำรวยขนาดฉีกเงินเล่นทีละพันสองพันอย่างนี้เชียวเหรอครับ
กิมหงวนชูมือทั้งสองข้างไปมา
เรื่องเล็กสำหรับผมคุณรับสัน ถ้าวันไหนผมไม่ได้ฉีกแบงค์เล่น ผมเป็นต้องปวดท้องหรือคลื่นเหียนวิงเวียนศีรษะ บางทีก็ถึงกับเป็นลมชักแงกแงก คุณคิดดูเถอะ ถ้าผมไม่ร่ำรวยอย่างมหาศาล ผมจะกล้าฉีกเงินให้คุณดูอย่างหน้าตาเฉยเช่นนี้เชียวเหรอ
นายร็อบสันกลืนน้ำลายติดๆกันหลายครั้ง
เศรษฐีในอเมริกาไม่เคยปรากฏว่ามีใครกล้าฉีกเงินเล่นเลย
อาเสียพยักหน้าเห็นพ้องด้วย
อาจจะเป็นได้ เพราะเขาไม่บ้าเหมือนอย่างผม ไอ้ผมน่ะมันคุ้มดีคุ้มร้ายสติสตังไม่สมประกอบ
นิกรพรวดพราดลุกขึ้นยืน
ไปเถอะเว้ยพวกเรา ลงไปนั่งจิบเบียร์เย็นๆข้างล่างดีกว่า ไม่มีทางที่จะตกลงกันได้แล้ว
นายร็อบสันมองนิกรแล้วหัวเราะหึ่หึ
ฮะ ก่อนจะไปคืนกระป๋องบุหรี่ให้ผมซะก่อนเถอะครับ เมื่อกี้ผมเห็นคุณหยิบใส่กระเป๋ากางเกงอีก
นิกรค้อนขวับ ล้วงกระป๋องบุหรี่การิกออกมาวางบนโต๊ะ แล้วทรุดตัวนั่งบนโซฟาตามเดิม นายร็อบสันหัวเราะชอบใจ เขาหันมาพูดกับนายแพทย์หนุ่มว่า
เป็นอันว่าไม่ตกลงเหรอครับคุณหมอ ครับ ไม่ตกลง และโปรดอย่าติดต่อกับผมอีก เว้นแต่คุณจะเสนอราคาลิขสิทธิ์ยี่สิบล้านดอลลาร์ หรือสี่ร้อยล้านบาท คุณหมอคิดดูให้ดี
ร็อบสันพูดยิ้มยิ้ม
คุณหมอไม่ขายให้เรา ประเทศมหาอำนาจที่มีน้ำมันก็จะติดต่อขอซื้อลิขสิทธิ์คุณหมอ ด้วยการบังคับขู่เข็นให้ขาย ถ้าไม่ขายอาจจะถูกฆ่าตาย หรือถูกจับตัวส่งไปยังประเทศนั้นๆก็ได้ ยังไงก็ตาม พวกเราอเมริกันจะไม่ใช้วิธีนั้นกับคุณหมอเป็นอันขาด จะขายหรือไม่ขายเป็นเรื่องของคุณหมอ
ดอกเตอร์ดิเรกพยักหน้ารับทราบ
อ๋อได้ มันเป็นสิทธิ์ของผมที่จะขายให้ใครหรือไม่ เอ่อ แน่นอนครับ ประเทศที่มีบ่อน้ำมันจะต้องเดือดร้อนไปตามกัน ในไม่ช้านี้ ผมจะสร้างเครื่องบินใช้พลังงานไฟฟ้า เรือยนต์เรือกลไฟ ก็จะเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นไฟฟ้าทั้งหมด น้ำมันเบนซินจะไร้ความหมาย บริษัทน้ำมันจะต้องจำหน่ายปี๊บละสิบสตางค์เป็นอย่างแพง
นิกรพูดเสริมขึ้น
นอกจากนี้ยังจะมีการแถมด้วย เป็นต้นว่า ซื้อสองปี๊บแถมหนึ่งปี๊บ ในที่สุดเจ้าของบ่อน้ำมันจะต้องหมดเนื้อหมดตัวไปตามกัน ในเมื่อทั่วโลกใช้รถยนต์ไฟฟ้า เครื่องบินไฟฟ้า เรือยนต์ไฟฟ้า รถบดถนนไฟฟ้า
นายร็อบสันเม้มปากแน่นทำตาปริบ
ๆอย่าพูดขู่เราเลยคุณนิกร รถไฟฟ้าสู้รถที่ใช้เครื่องยนต์ไม่ได้แน่นอน
ๆนิกรทำตาเขียว
สู้ไม่ได้ และคุณมาขอซื้อลิขสิทธิ์รถยนต์ไฟฟ้าหาหอกอะไรกันล่ะ ในเรื่องรูปสวยและวิ่งเร็วผมไม่เถียง แต่ค่าใช้จ่ายแพงมาก รถยนต์ไฟฟ้าของดิเรกจะหมดเปลืองค่าใช้จ่ายวันละสลึงเดียวเท่านั้น คุณรู้หรือเปล่า หนึ่งสลึงเป็นเงินเท่าไหร่ อ่า หนึ่งสลึงเท่ากับสองเฟือง เฟืองหนึ่งเท่ากับสิบสองสตางค์ สลึงหนึ่งก็คือยี่สิบห้าสตางค์
พลพัชราภรณ์กล่าวกับดอกเตอร์ดิเรกเบาๆ
กลับกันเสียทีหรือเรา ลงไปหาอะไรกินกันข้างล่าง เสียงดนตรีขึ้นเพลงแล้ว
นายแพทย์หนุ่มยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลา แล้วกล่าวกับแฟรงค์ร็อบสัน
ลาละครับคุณร็อบสัน
คณะพักสีสหายต่างลุกขึ้นยืน แฟรงค์ร็อบสันเดินเข้ามาสัมผัสมือทีละคน เขายังหวังว่า ดอกเตอร์ดิเรกอาจจะตกลง ถ้าเขาเสนอราคาสักห้าแสนดอลลาร์ ซึ่งเขาจะส่งโจมาติน เลขานุการของเขาไปติดต่อในวันหลัง
ผมขอบคุณมากครับ ที่คุณหมอกับคุณคุณสละเวลามาพบกับผม สวัสดีครับทุกๆคน
ครั้นแล้ว สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกก็พากันออกไปจากห้องรับแขก เพื่อลงไปดื่มเหล้าและรับประทานอาหารกันที่ห้องโถงชั้นล่าง ประชาชนคนไทยทั้งประเทศต่างตื่นเต้นสนใจในเรื่องรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นประดิษฐกรรมของดอกเตอร์ดิเรกอย่างยิ่ง หนังสือพิมพ์รายวันหลายฉบับได้ส่งเหยี่ยวข่าวและตากล้องมาที่บ้านพัชราภรณ์บ่อยๆ เพื่อสัมภาษณ์นายแพทย์หนุ่มของเรา ดอกเตอร์ดิเรกกล่าวกับผู้แทนหนังสือพิมพ์ว่า เขาอยากจะสร้างโรงงานสร้างรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเหมือนกัน แต่เขาคงจะไม่มีเวลาพอในเรื่องนี้ เพราะเขาเป็นนายแพทย์ เขาต้องการใช้เวลาให้หมดไปกับการรักษาเพื่อนมนุษย์ที่ป่วยไข้ นอกจากนี้ งานทดลองค้นคว้าในทางวิทยาศาสตร์บางอย่าง มีความสำคัญยิ่งกว่าการสร้างรถยนต์ วันคืนผ่านพ้นไปอีก ดอกเตอร์ดิเรกได้ขับรถจี๊ปที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ออกท่องเที่ยวไปทั่วพระนคร บางที พลนิกรกิมหงวนหรือเจ้าคุณปัจจนึก ก็ขับรถคันนั้นไปในกิจธุระต่างๆ เมื่อรถจี๊ปคันนั้นจอดที่ไหน ประชาชนก็เฮโลกันเข้ามาห้อมล้อม และขอดูเครื่องกลไกต่างๆที่บังคับให้รถแล่นได้ อย่างไรก็ตาม นิกรของเรายังไม่สิ้นความพยายามที่จะสร้างรถยนต์ไขลานของเขา นิกรพยายามปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้รถ เอ็ม ยี โกโรโกโสของเขาแล่นไปได้ เขาใช้เวลาเกือบครึ่งเดือนก็ไม่สำเร็จ รถของเขายังคงกระโดดโลดเต้น หกหน้าหกหลังเหมือนม้าพยศ การทดลองครั้งสุดท้าย นิกรขอร้องให้เจ้าคุณปัจจนึกเป็นผู้ทดสอบ ปรากฏว่า ท่านเจ้าคุณถูกรถ เอ็ม ยี ฟัดกระเด็นออกไปจากรถ ถึงกับแข้งขาถลอกปอกเปิก ในที่สุด นายจอมทะเลนก็ยอมจำนนจนด้วยเกล้า เขาเสียเงินค่าซ่อมรถคันนี้ไปหลายพันบาทแล้ว ทดลองทีไร มันต้องวิ่งไปชนอะไรต่ออะไรที่กีดหน้าขวางตามัน และต้องตามช่างฟิตมาซ่อม เคาะบังโกลน เคาะตัวถัง และพ่นสีใหม่ จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง นิกรได้ทำการทดลองรถ เอ็ม ยี ของเขาอีกครั้งหนึ่ง ที่บริเวณหน้าตึกใหญ่ของบ้านพัชราภรณ์ ซึ่งการทดลองครั้งนี้ มีเจ้าคุณปัจจนึกกับเสี่ยงวนและเจ้าแห้วเป็นผู้สังเกตการเพียงสามคนเท่านั้น ส่วนสีนางกับท่านผู้ใหญ่และพลพัชราภรณ์กับด็อกเตอร์ดิเรก ไม่มีใครสนใจ ทั้งนี้เพราะทุกคนเชื่อว่า ถึงอย่างไร รถยนต์ไขลานของนายจอมทะเลนก็คงแล่นไม่ได้ เนื่องจากการสร้างไม่มีหลักวิชา และสภาพของรถก็เก่าคร่ำคร่าเต็มทน ซ่อมแล้วซ่อมอีก พังแล้วพังอีก เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ